เอต้องเทยเบียจะบาเชเพื่อไอ้น้องโฟกัสคืนนัว อ่ะตอนนี้นะครับก็กำลังให้ช่างตาลนะครับไปดูร้านพี่เมย์นะครับร้านซ่อมใกล้ๆว่ามีของเชียงกงไหมฮะ เนื่องจากว่าร้านพี่เมย์นะครับแกมีอะไรเชียงกงเยอะ และอีกอย่างนะครับเจ้าของรถท่านด่วนด้วยนะฮะอยากใช้งานวันนี้ ก็ต้องลองไปดูก่อนนะครับถ้ามีไงก็เอาทางนี้ไปก่อน อ้าวว่าไง โอ้
ยังเก่า
โอ้ ทั้งหมดเลยได้นี่เนาะ
ครับ
และไอ้ตัวนั้นล่ะเออ อ่าได้การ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 
นี่อันนี้แต่ง
เอออันนี้อันนี้ของเก่าเราเออเอา
โจใจที่แต่ง
ไอ้นี้เอาตาลเอาใส่ในถุงเอาไปให้แกดูไปเหมือนเดิม รึบ เออเอา ไอ้นี้ ตาล อ่ะล้างล้างหน่อยล้างหน่อยอ่ะล้างมาเรียงใหม่ อ่ะโอเค ได้แล้วนะครับ โอ้ของแท้เลยไปล้างเลย ดูดน้ำมันมา อ่าดูดล้างแต่ชุดนี้พออันนั้นเช็ดๆเอาไม่เป็นไร ประหยัดน้ำมันช่วยกัน เออ เออนี่แหละจุดสำคัญมันนะตาล เออเออ นี่แหละ พี่ตุ้ยเคยใส่ของเขาไม่ถูกเด้อ
ใส่แล้วเป็นงี้เลย
เออแล้วแล้วเจอรถทำลูกยืดชักมาด้วยบิดทีเดียวเองปลื้ดเลยตอนนั้น หลายปีแล้ว เอารถของลูกตะบัดมาไล่ตอนนั้น อ๋ออ่ะตัวนี้บ้าง อ๋อ มีสตาร์ทมือไหม
มีครับ
อ้าวทดสอบดูสิ ขาตั้งขึ้นเลย เฮ้ย อีกนิดนึง อ่ะพอ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะตอนนี้นะครับทราบสาเหตุแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับมันจะมี แหวนตัวนี้นะครับรองอยู่ด้านในด้วยนะครับ ก็แสดงว่าช่างที่เขา service มาก่อนหน้านี้นะครับ เขาไม่ได้ใส่แหวนตัวนี้มานะฮะ มันก็เกิดอาการคลอนนะครับ
และตอนนี้ก็เริ่มหนักแล้วนะฮะ
อ่ะ กุ้ยลองทำดีๆสิอ่ะลองสตาร์ทหน่อยกุ้ยสตาร์ท
เปิดกุญแจก่อน
อ่าสังเกตดูนะครับอ่ามันจะคลอนคลอนนะตาลเนาะมันวิ่งไม่เสมอนะฮะมันคลอนอ่ะตาลยิงมา นี่นะฮะ
ปิดกุญแจด้วย
พอแต่ไม่มีแหวนตัวนี้นะครับตัวนี้มัน
โคลน
คลอนนะครับใช้ได้ไม่นานมันก็จะ
เหมือนกันเลย
เป็นสภาพ
ส่งเชง
แบบไหนตัวไหนอยู่ไหน
น้ำมันหกน้ำมันหกน้ำมันหก
อ่ามันก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะฮะเนื่องจากว่าตัวนี้ล็อกไม่อยู่ ตัวนี้ล็อกไม่อยู่นะครับ มันจะต้องมีแหวนตัวนี้คอยดันอ่ะเอามา เออมา นี่มันจะต้องมีแหวนตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในนี้อีกตัวหนึ่งนี่ มันก็เท่าเท่ากับว่ามันมาทับ ข้างในเนาะตาเนาะ แล้วตัวนี้มันก็จะมาทับอีกทีหนึ่งเออ ตามด้วยตัวนี้ แล้วก็แหวนแล้วก็น็อตอ่ามันถึงจะอยู่ อ่ะใส่ไปถูกต้อง ทีนี้พอจะไม่มีแหวนตัวนั้นตัวนี้มันก็จะคลอน
เดี๋ยวมันก็สึก
อ่าแล้วมันก็จะดัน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 ตัวนี้จน นี่รูดหมดแตกหมดหักหมดอ่ะ อ่า
ลื่นๆก็ได้
อ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวอันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สูตรคือ อันนี้ไม่ถูกนะเข้าใจไหมอันนี้ไม่ถูกนะ ต้องคว่ำ ใส่หงายไม่ถูกนะ อ่ะตีมา อ่า ต้องคว่ำเด้อเออนี่เห็นไหมกินมันหงายออกใช่ไหมเออทุยเอามาอีก เออประมาณนี้ อ้าวไป
ก็ยังมือบัง
เออนี่ปึ๊กเลยอ้าวยิงเลย อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวตัน เลย อ่านี่ นี่เมื่อกี้ยังคลอนใช่ไหมอ่ะทุยตาหน่อย เฮ้ย อ่าโอเค อีกนิดนึง
ได้แค่ไม่
ฮะใส่เลยทีนี้ อ่า เมื่อกี้มันมีอาการโคลน นิดหนึ่งอ่าอันนี้ไม่มีละ อ่าใส่เลยเด็กๆ
ตรงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยบ้านกวดเราเลย อร่อยแซ่บ ตรงสระใหญ่
จะไม่คุย
แล้วพี่พรไปหาผัวใหม่นะอดเลยนะ
คนตัดไหม ลองลองปล่อยมือ
ไม่อยู่ ไอ้อยู่อ่ะ
อ่าพอแล้วกลัวร้อนๆมันเร่ง ตันดูดูน้ำมันเครื่องให้แกมีไหม ไปดูน้ำมันเครื่องแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยย่าย่าครับดูนะย่า
จับจับให้หน่อยคุยจับให้หน่อย
ช่าง ช่าง ช่าง
เพลงก่อน อ่าคุยลอง อ้าวให้มือลอง ตันเอาน็อตมาใส่ตรงนั้นให้หนุ่งนี่น็อตมีไหม เออ ไปน็อตเกียร์ปล่อยตัวหนึ่ง
ดูแค่ตรงนี้ก็น่าจะกินขาดแล้วฝั่งเนี้ย
อะไร
ถ้าดู
เอาไป อ้าวบิดเลยคันนี้ให้บิดเลย ฮ่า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  ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป
ดูซ้ายดูขวาแต่ไม่ดูรถอันนี้ก็ขายเลย
ซ้ายดูขวาก่อน เอาดับเครื่องเลยพอ คอยส่งงาน เป็นยังไงมั่งได้เลยใช่ไหม อ่าโอเค เออยังไงมันก็สู้รถเองไม่ได้ลื่นๆเนี่ยนะถ้ารถเจ้าของไม่เคยลื่นสักที อ่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สำหรับเจ้ามิโอเอ้ยเจ้าฟรีโน่คันนี้นะฮะ
ยามาฮ่า เอ็กยามาฮ่า
อ่ะเดี๋ยวสักพักก็ค่อยไปบอกพี่เขาให้มาเอาเด้อ ฟีโน่ฟีโน่ฟีโน่ กุ้ยเอาลงไปจอดข้างล่างไป
กินส้ม กินส้มตำกันทุกคน
โอเคเดี๋ยวให้ไปซื้อส้มตำมากิน
ร้าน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 ที่เราเจอ